สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน พักเบรกนะคะ กินน้ำ ก็เลยมานั่งโหลดคลิป อ้าว รถใครมาเนาะ รถใครมาเนาะ พอดีพัก ย่าชีบอกพักก่อน กินน้ำก่อนแล้วค่อยไปทำต่อ ก็เลยมานั่งพัก อ่ะ
แม่ดา
คะ
แม่ดา
ของแม่ดาบ่ โอ้ ได้จ่ายตังค์ไหมคะ อ๋อ ไม่ได้จ่ายตังค์ ของอะไรเนาะ ขอบคุณค่ะ โอ้ เซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดี ลุ้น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  อะไรเอ่ย โห นั่งอยู่ก็มีรถมาส่งของ อุตส่าห์มานั่งพักเพราะจะกินน้ำแล้วก็จะไปทำต่อนะคะ นั่งพักโหลดคลิปก่อน โอ้ อะไรนั่น ทำไมมันกล่องใหญ่แท้ มาดูสิ ดูสิ ดูสิ โอ้โห หนักมากเลย เป็นเสื้อผ้าหรือเปล่านะ เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน ใครส่งมาเนาะ ดูก่อนนะ ผู้ส่ง คุณพัดหอมนาน ผู้รับแม่ดาแฟมิลี่ เฮ้ย จำปา เพิ่งตื่นบ่ เดี๋ยวเราเปิดดูกันนะคะ FC อยากรู้จังเลยว่ามันคืออะไรอยู่ข้างใน เสื้อผ้า หรือว่าของกิน หรือว่าโทรศัพท์มือถือ ต้องรีบเปิดแล้ว อยากรู้ อยากรู้ว่าอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวมาลุ้นกัน ลุ้นกัน อยากรู้จังเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้ ตื่นเต้นดีใจจังเลย ต้องแกะออกหมดเลยเนาะ เวลาเราทิ้งกล่องมันก็จะได้ เก็บไว้ก่อนนะ ลุ้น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  นี่อะไรเนาะ FC ลองเดาสิ เป็นเสื้อกันหนาว หรือว่า ปลาหมึกแห้ง หรือว่ามาม่าปลากระป๋อง ลุ้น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  เฮ้ยมีจดหมายด้วย โอ้มีจดหมายด้วย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเอ้า เต็มกล่องเลย FC แม่ดาคะ อาหารน้อง ส่งมาให้8ถุงนะคะ โอ้โหจำปีจำปา มาเลย คุณแม่ส่งอาหารเม็ดมาให้แล้วเป็นของ จำปีจำปานะคะ จากคุณแม่พัดนะคะ มาลูกมามามานี่มานี่มาขึ้นมาเร็ว นี่คุณแม่ส่งอาหารมาให้เร็วๆมาขอบคุณคุณแม่พัดเร็วๆเร็วนี่ เร็วเร็วเร็ว โอ้ดู มานั่งรอที่จานอาหาร เอ้า เอ้า หันผิดทางดูจำปีจำปานะ มาลูกมา นี่ นี่ จานอาหารนี่ อันนี้ของจำปีอันนี้ของจำปา นะ จะได้ขอบคุณคุณแม่ด้วย เร็ว คุณแม่พัดส่งอาหารมาให้ มานั่งเร็ว นะ นี่จานก็มีมานั่งจานใครจานมัน เร็วนั่งลง นั่งลง จะกินจานไหนฮะอ่ะ จำปีกินจานนี้ นี่จำปาทางนี้ลูก จำปามาทางนี้ลูก จะได้ขอบคุณคุณแม่พัดด้วยเอ้า เห็นไหม ช้อนตักอาหารก็มีจานตักใส่อาหารก็ มีคุณแม่พัด ช่างใจดีใจบุญขอบคุณท่านเร็วนั่งลงลูก นั่งลงกินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่งสวยๆนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลงลูก ขอบคุณคุณแม่พัดนะคะ ที่เมตตาน้องๆเด้อขอบคุณแทนน้องๆ จำปีจำปาแล้วก็ เจ้านำโชคเจ้าพารวยนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็ต้องให้อาหาร ได้รับเลยเด้อนะคะ โอ้ย อาหารของน้องจำปีจำปามาถึงพอดีเลย นี่ ถ้าไม่ได้มาอยู่ที่นี่นะ ก็กินอาหารตามมีตามเกิด ไม่ได้อยู่ดีกินดีแบบนี้เด้อ อยู่กับองค์ปู่ เป็นบริวารองค์ปู่ ก็ นะคะ คุณพัฒนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เมตตาน้องๆ แล้วก็2ถุงนี้แม่ดาก็จะแบ่งเอาไปทำบุญต่อให้คุณพัฒนะคะ ให้บุญหนุนนำ แมวที่วัดนะคะจำปาดงอ่ะ มีตอนแรกมี4ตัวเนาะลูกของมันมี3ตัว เป็นสาวแล้วค่ะ เป็นสาวรุ่นนี้ ออกมาใหม่อีกคอกหนึ่งแล้ว4ตัวนะคะ ตอนนี้กำลัง ลืมตา อุ้ยไปวัดนี่ร้อง ระงมเลย ก็เลยแบ่งนะคะ แบ่งไปเนาะ แบ่งไป2ถุงนะคะ พระอาจารย์ท่านก็บอกว่าอาหารแมวหมดแล้ว ก็เลยอ่ะแบ่งไป ก็อันนี้ก็กินประหยัดประหยัด ไม่กินทิ้งกินขว้างนะคะ ก็ให้เขากินแบบ กินหมด ถ้ากินไม่หมดก็เทคืนไว้ในกระปุกนะคะ เพราะว่าน้องหมาจ้องอยู่เห็นไหมนอนรออยู่ น้องหมาจ้องอยู่ ถ้ากินไม่หมด ก็จะเทคืนไว้ในกระปุก เก็บไว้ปิดฝาไว้กันมดขึ้นนะคะ คุณแม่พัดท่านก็แสนดีทั้งกระเป๋าทั้งกระปุกทั้งจานอาหาร มาให้นะคะ ขอให้คุณแม่พัด สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองนะคะ รวยๆเฮงๆ สาธุคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทำธุรกิจอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยรวยเงินรวยทองรวยน้ำใจตลอดไปด้วยเถิดสาธุ ไปไหนลูก ยังไม่ได้ขอบคุณเลยอ่ะขอบคุณคุณแม่ก่อน เห็นไหมอาหารเม็ดมาแล้วเนี่ย อาหารเม็ดมาแล้วนี่เห็นไหมนี่ โอ้โห เต็มกล่องเลย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม มาจำปี ขอบคุณแม่ก่อนแล้ว โอ้ย ขอบคุณคุณแม่พัดก่อน อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันรักกันไว้ ขอบคุณค่ะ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 ขอบคุณคุณแม่พัดมากๆนะคะ ได้รับแล้วเด้อถึงแล้ว อ่ะกินให้หมดลูกกินให้หมด จะอ่ะกินให้หมดอย่ากินทิ้งกินขว้าง นั่งลงกินให้หมด กิน อย่าทะเลาะกัน อ้าวของใครของมัน ของจำปาก็กินของจำปาไปจำปีก็กินของจำปีไป นั่นแหละกินให้หมด อย่ากินทิ้งกินขว้างอย่าทำหก อาหารทุกเม็ด ถ้าไม่มีคุณแม่เมตตานะสิได้กินข้าวดีเด้อเด้อ อ่ะอิ่มแล้วบ่ อ่ะอิ่มแล้วก็เก็บ เดี๋ยวน้องหมามันคอยจ้องอยู่ รีบกินเร็วๆ บุญเหลือบุญรอดก็และเล็มหญ้าอยู่ตรงนี้นะตอนเที่ยงกินน้ำแล้ว พอเรียกชื่อก็ได้ยินอีกต่างหากนั่นเนี่ย พอได้กินนะตอนเที่ยงกินน้ำแล้วก็จะเอาไปผูกไว้ทางด้านหลังทาง นานู่นล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ